สวัสดีทุกคนนะครับผมวิดีโอนี้เราจะมาดาวน์โหลดติดตั้งแอปพลิเคชัน Mantis Mouse Pro นะครับแล้วก็มีการ Activate ใช้งานตัวเมาส์คีย์บอร์ดไปด้วยเลยนะครับผมสำหรับแอปพลิเคชันตัวนี้ผมเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับมันไม่สามารถใช้เมาส์นะครับคลิกซ้ายคลิกขวาได้นะครับก็ไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นไหมนะครับแต่สำหรับผมไม่สามารถใช้งานได้นะผมก็เลยตั้งที่คีย์บอร์ดนะครับเป็นปุ่มยิงแทนนะครับปุ่มยิงปุ่มซูมแทนโอเคเดี๋ยวเรามาดาวน์โหลดติดตั้งกันเลยนะครับผมสำหรับแอปพลิเคชัน Mantis Mouse Pro นะครับมีให้ดาวน์โหลดใน Play Store นะครับเป็นของ Android เท่านั้นนะสามารถติดตั้งได้เลยนะครับผมเมื่อติดตั้งแอปพลิเคชันทุกครั้งนะครับผมอยากให้เราดูที่การสแกนของระบบความปลอดภัยมือถือก่อนนะครับถ้ามันเป็นสีเขียวหรือเป็นแบบนี้นะครับก็ถือว่าสแกนโอเคนะครับแต่ถ้ามันเป็นสีแดงหรือขึ้นการแจ้งเตือนนะครับให้เราลบทิ้งทันทีนะครับผมสำหรับการดาวน์โหลดติดตั้งแอปพลิเคชันก็เสร็จเรียบร้อยนะครับต่อไปเป็นการเปิดแอปแล้วก็ทำการ Activate นะครับให้เราพับจอลงครับแล้วมาที่ตัวแอปพลิเคชันนะครับทำการเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมานะครับ การแจ้งเตือนนี้ให้เรากดคำว่าไม่อนุญาตนะครับ ตรงนี้ให้เราเลือก no นะครับ เสร็จแล้วให้เรากดไปที่ Tap to Start ด้านบนนะครับ ตรงนี้ ต่อไปให้เราดูที่ขั้นตอนนะครับ ก็จะมี 1-6 นะครับ ตรงนี้ขั้นตอนที่ 1 ให้เรากดที่ Enable นะครับ ตัวแอปพลิเคชันจะเด้งมาที่การแสดงทับหน้าจอนะครับ หรือการแสดงทับแอปอื่นนะครับ ให้เราเลื่อนลงไปด้านล่างหาแอปพลิเคชัน Mantis Mouse Pro นะครับ เสร็จแล้วให้เรากดเข้าไปทำการเปิดการทับหน้าจอของแอปนะครับ เสร็จแล้วให้เรากดกลับไปที่แอปเลย มาถึงหน้านี้นะครับให้เรากดที่ Enable นะตรงนี้เขาบอกว่าเรายังไม่ได้เปิดโหมดนักพัฒนานะครับผมให้เราพับจอลง ไปที่การตั้งค่าของมือถือนะครับ ตรงนี้ เสร็จแล้วให้เราไปที่เกี่ยวกับโทรศัพท์ ถ้าเป็นมือถือของแบรนด์ Xiaomi นะครับ จะกดเข้าไปที่เกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ แล้วก็กดที่เวอร์ชัน MIUI นะครับ กด 4 ครั้งนะครับ หรือกดรัวๆจนกว่ามันจะขึ้นนะครับ เสร็จแล้วก็จะเป็นโหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์ให้เรานะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นอื่นนะครับ เช่น Realme นะครับ Oppo จะอยู่ที่การตั้งค่าเพิ่มเติมเลื่อนลงไปด้านล่างนะครับ ลองหาดูนะ มือถือแต่ละรุ่นฟังก์ชันจะไม่เหมือนกันนะครับผม โอเค เสร็จแล้วให้เรากดกลับหรือพับจอออกจากการตั้งค่าได้เลยนะครับผม ทิ้งไป ให้เราเปิดหน้าต่างของแอปพลิเคชันขึ้นมา เสร็จแล้วให้เรากดที่ Enable นะครับ ตรงนี้ พอมาถึงเขาจะให้เราไปเปิดการแก้ไขจุดบกพร่องนะครับ USB จริงๆ มันจะเขียนคำว่า debug นะครับ USB ตรงนี้นะครับ แต่ว่าของผมตั้งค่าเป็นภาษาไทยมันก็จะเป็นการแก้ไขจุดบกพร่อง USB ก็ให้เรากดเปิดไป ถึงตรงนี้ให้เรากดคำว่าฉันตระหนักนะครับ ตรงนี้ เสร็จแล้วรอเวลานับจากนั้นกดตกลง เมื่อเสร็จขั้นตอนนี้แล้วให้เรากดกลับไปที่หน้าแอปนะครับพอมาถึงตรงนี้ขั้นตอนที่ 4 ให้เรากดคำว่า mark as done นะครับ ให้เรากดคำว่า yes นะครับ ขั้นตอนที่ 5 นะครับ เขาจะให้เราไปเปิด USB debug นะครับ security setting นะครับ เราสามารถกดที่ mark as done ไปได้เลย กดคำว่า yes ไป ถึงขั้นตอนที่ 6 นะครับ เขาจะให้เราใส่โค้ด pairing ลงไปนะครับ จะมีเลขอยู่ 2 ชุด ชุดแรกจะอยู่ด้านบนนะครับ จะเป็นเลข 6 ตัว ชุดที่ 2 จะอยู่ด้านล่างนะครับ จะเป็นเลขพอร์ต IP จะเป็นเลข 5 ตัวนะครับที่อยู่ด้านล่างตรงนี้ โอเค เรารู้แล้วว่าเราจะใส่เลขยังไงนะครับ เราก็กด start ไป พอมาถึงตรงนี้นะครับ มันจะไม่มีหน้าต่างให้เรากรอกตัวเลข เนื่องจากว่าเรายังไม่ได้เปิดการทับหน้าจอนะครับ ให้เราเลื่อนลงไปด้านล่างนะครับ มันจะมีคำว่าอนุญาตการซ้อนทับหน้าจอนะครับ ในการตั้งค่าตรงนี้นะครับผม ถ้าเป็นภาษาอังกฤษมันจะมีบอกอยู่นะ ตอนที่เราเลื่อนลงมา น่าจะเป็นขั้นตอนที่ 4 นะครับ ก็ลองจำคำนั้นแล้วก็มาเลื่อนหาดู ของผมเมนูมันเป็นภาษาไทยนะครับ ผมก็เลยใช้เป็นภาษาไทยกดตรงนี้เลยแล้วกันนะครับผม จากนั้นกดเปิดนะครับ กดเปิดแล้วให้เรากดกลับไปที่ตัวแอปพลิเคชันนะครับ อีกครั้งหนึ่งเสร็จแล้วกด Start Pairing อีกครั้งหนึ่งนะครับ หน้าต่างการใส่รหัสก็จะโชว์แสดงขึ้นมาตรงนี้ เสร็จแล้วเลื่อนลงไปที่คำว่า Wireless นะครับ การแก้ไขจุดบกพร่องไร้สายนะครับ ตรงนี้มันจะเป็น Wireless Debug นะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษ ผมก็จะกดเข้าไป ให้เราเลือกคำว่าจับคู่อุปกรณ์ด้วยรหัสการจับคู่นะครับ ตรงนี้ ในส่วนของแต่ละคนจะมีตัวเลขขึ้นมาให้ด้านล่างนะครับ เราก็ใส่รหัส 6 ตัวแรกด้านบนนะครับ แล้วก็ 5 ตัวหลังสุดนะครับ ด้านล่างนะครับ จะเป็นแถวที่ 2 โอเค เดี๋ยวเรามาใส่รหัสกันนะครับ ชุดล่างก็จะเป็น 5 ตัวนะครับ ใส่เสร็จแล้วให้เรากดคำว่า apply ไปนะครับ เมื่อ activate เสร็จเรียบร้อยจะมีการแจ้งเตือนแบบนี้ขึ้นมาให้นะครับ แล้วก็จะมีเครื่องหมายถูกโชว์แบบนี้ ให้เรากดที่กากบาทเล็ก ๆ ตรงนี้นะครับออกไป จากนั้นให้เราย้อนกลับไปที่ตัวแอปพลิเคชันนะครับ ย้อนกลับไปเลยนะครับ ก็จะมีการแสดงหน้าต่างนี้ว่าเราทำการ activate เสร็จเรียบร้อยนะครับ connect เรียบร้อย แล้วก็กดกลับไป สัญลักษณ์เครื่องหมายถูกตรงนี้เป็นการ connect เรียบร้อยนะครับ ต่อไปผมจะทำการเชื่อมต่อเมาส์คีย์บอร์ดสำหรับอุปกรณ์นะครับ ผมก็จะมี USB hub 1 ตัวนะครับ ก็จะเป็น USB ในส่วนของตัวรับ 4 ช่องนะครับ แล้วก็ตัวเสียบ 1 ช่อง แล้วก็จะมีในส่วนของหัวแปลงนะครับ OTG Type C นะครับ 1 ตัว เนื่องจากว่ามือถือผมต้องใช้ Type C นะครับในการ connect โอเค ผมจะทำการเชื่อมต่อโดยใส่ในส่วนของ Type C กับ USB นะครับเข้าไปนะครับแบบนี้ ใครที่ซื้อในส่วนของตัวอุปกรณ์ที่มันเป็น 1 ออก 4 นะครับที่มีไฟเลี้ยงด้วยนะครับ ตัวนี้ให้เราเช็คดีๆนะครับผมเพราะว่าอุปกรณ์มันค่อนข้างจะชำรุดไวของผมซื้อแบบนี้ถ้ามีตัวใดตัวหนึ่งชำรุดผมก็สามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นอุปกรณ์ที่มันเป็นชุดเฉพาะนะครับ ถ้ามันชำรุดตัวหนึ่งนะครับ เราจำเป็นต้องเปลี่ยนทั้งหมดนะตัวนี้สามารถซื้อได้ที่ร้านคอมทั่วไปนะครับ ผมก็จะทำการ Connect ในส่วนของอุปกรณ์นะครับ นี้ผมจะเชื่อมต่อในส่วนของคีย์บอร์ดก่อนนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเมาส์นะครับ เมื่อเราทำการเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีในส่วนของสัญลักษณ์เครื่องหมายถูก แล้วก็บอกว่ามีอุปกรณ์ 2 อย่างที่ Connect อยู่นะครับ กดเข้าไปดูได้ ก็จะมีในส่วนของเมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดนะครับ ก็พยายามอย่าให้สายขยับบ่อยนะครับถ้าสายขยับบ่อยมันจะหลุดนะครับแบบนี้ แล้วก็กดกลับไปนะครับ ต่อไปผมจะทำการ add ตัวเกมนะครับ ในส่วนของแอปตัวนี้นะครับ หากเราไม่ได้ซื้อแบบโปรเพิ่ม เราจะสามารถ add เกมได้แค่ 1 เกมเท่านั้นนะครับ ผมจะ add เป็นเกม Free Fire แล้วกันนะครับ กดไปที่ add เมื่อกี้นะครับ เลื่อนลงไปด้านล่าง ในส่วนของการเลื่อนนี้นะ เลื่อนยากนิดนึงนะ ผมก็เลยจะใช้มือเลื่อนเอาแล้วกัน เพราะผมตั้งในส่วนของ การตั้งค่าของเมาส์เนี่ยค่อนข้างจะช้านะครับ ถ้าใครตั้งไวก็น่าจะไปไวอยู่นะครับ ผมจะเลื่อนหาในส่วนของ Free Fire นะครับ น่าจะเลยแล้ว โอเคเนี่ยครับ Free Fire ก็กดเครื่องหมายบวกเข้าไปเลยนะครับ กดกลับไปที่หน้าต่างของแอปนะครับ เราก็จะได้เกม Free Fire มานะครับทำการกดเข้าไป ในส่วนของแอปฟรีหรือฟังก์ชันฟรีนะครับ บางครั้งอาจจะมีโฆษณาหน้าแอปก่อนที่เราจะเข้ามาเล่นเกมนะครับ บางทีเคอร์เซอร์เมาส์นะครับ หากเราไม่ใช้งาน เรามาขยับอีกทีมันจะไม่ขยับนะ ให้เราคลิกที่เมาส์ซ้ายขวานะครับ ดูทีมันอาจจะล็อกอยู่ โอเค เสร็จแล้วเราก็กดที่ next นะครับ กด done นะครับ อันนี้เป็นของเกมนะ กดเข้าเกมปกติ ในส่วนของแอปนี้นะครับ สามารถใช้เกมที่อยู่ในเครื่องได้เลยนะ เราไม่จำเป็นต้องสร้าง ID ใหม่นะครับ กดตกลง ต่อไปจะเป็นวิธีการตั้งค่าปุ่มต่างๆนะ เพื่อจะเล่นเกม Free Fire นะครับ ผมก็จะไปที่การตั้งค่านะครับ ในส่วนของตัวเกม ไปที่การควบคุมนะครับ แล้วก็กดที่ปรับแต่งปุ่มนะครับ ถึงตรงนี้เราจะเห็นไอคอนสีเขียวตรงนี้นะครับ ให้เรากดที่ไอคอนหนึ่งครั้ง จากนั้นให้เราเพิ่มปุ่มลงมานะครับ ลองกดเข้าไปที่เครื่องหมายบวกก่อน ในส่วนของปุ่มแบบโปรเราต้องเสียตังค์เพื่อซื้อฟังก์ชันนะครับ แต่ว่าผมจะใช้เป็นแค่ปุ่มธรรมดาพอนะครับ ผมก็จะกดตัวเมาส์นะครับ เวลาที่เรากดที่ปุ่มต่างๆนะครับ ทุกปุ่มจะขึ้นที่ center ทั้งหมดนะครับ โอเค เสร็จแล้วในส่วนของตัวเมาส์ผมจะเอาไว้ที่หลังนะ ผมจะกดที่กากบาทออกก่อนนะ จะเอาที่ D-pad มาก่อนนะครับ จะเป็นปุ่ม WASD นะครับ จะเป็นปุ่มเดิน ก็จะวางไว้ตรงนี้ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของคีย์อิสระนะครับ ก็คือตัว A กดเข้าไปนะครับ เราสามารถกดที่ปุ่ม เราอยากจะให้เป็นตัวไหน ผมให้เป็นตัว E นะครับ ในการวิ่ง ตัว Q นะครับ ในส่วนของการสลับปืน ปุ่ม R นะครับ ในส่วนของการเปลี่ยนแมกกาซีน ปุ่ม Space Bar นะครับ ผมจะใช้ยิง ปุ่ม F นะครับ ใช้ในการเก็บของ ซึ่งเราสามารถใช้ปุ่มนี้ได้เรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าตั้งมากไปในส่วนของตัวแอปพลิเคชันมันจะงงนะ ในส่วนของ F ผมเอาไว้ตรงนี้ก่อน ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ C นะครับ C ตรงนี้เราจะใช้นั่ง ปุ่มกระโดดตอนนี้ผมไม่สามารถกระโดดได้ ผมจะใช้เป็น Shift แทนแล้วกันนะ ก็จะ Shift มากระโดดแทน ต่อไปก็จะใช้ปุ่ม Z นะครับ ปุ่ม Z ในการหมอบ ปุ่มซูมนั้นผมจะใช้ V นะครับ ปุ่มซูมใช้ V ในการซูม ที่เหลือก็จะเป็นปืนนะครับ ปืน 1 ปืน 2 เป็นเลข 1 เลข 2 เลข 3 ไปเลยนะครับ ปืน 3 ไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะหากจะใช้ก็ใช้เป็น F1 แล้วกัน F1 ถึง F4 นะครับที่ผมใช้ตรงนี้ ในส่วนของกระเป๋านะครับ ก็จะมีถ้าเป็นคีย์บอร์ดมือเดียวมันจะมีในส่วนของรูปกระเป๋าให้อยู่แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็กดเลือกขึ้นมาเลย ก็จะลากไปวางไว้ที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ต่อไปในส่วนของปุ่ม Heal ผมก็จะใช้เป็น X แล้วกันนะฮะใช้เป็น X วางไว้ตรงนี้ เสร็จแล้วน่าจะประมาณนี้น่าจะได้แล้วต่อไป map นะครับ ในส่วนของ map เราก็เพิ่มในคีย์บอร์ดมันจะมี M ให้อยู่ตรงปลายนิ้วก้อยนะครับ เราก็กดเข้าไปแล้วก็วางได้เลยนะเป็นปุ่ม M เสร็จแล้วก็พับจอลงนะครับ หรือกดไปที่ไอคอนก็ได้ เสร็จแล้วปุ่มทุกอย่างจะหายไปนะครับ ที่มันหายไปเพราะว่าตัวไอคอนแอปพลิเคชันตัวนี้มันสัมพันธ์กันกับแอปพลิเคชัน Mantic Gamepad Pro นะครับ ตัวเมาส์กับตัว pad มันสัมพันธ์กันนะครับ ซึ่งเวลาที่เรากดขึ้นมานะครับ ไปที่ 3 ขีดด้านบนตรงนี้ เราจะใช้ปุ่มไหนในการกดเมาส์ออกเขาก็จะบอกนะครับตรงนี้ ผมจะใช้เป็นลูกกลิ้งด้านบนกดเมาส์ออกนะครับ มันจะง่ายดีนะ ผมก็จะไม่เปลี่ยนนะครับตรงนี้ ด้านล่างก็จะมีบอกว่า Button Opacity นะครับ ก็คือการที่เราเซตปุ่มนี้นี่แหละนะครับ เราอยากให้มันเลือนลางไหม แต่สำหรับการเซตปุ่มผมให้มันเข้มเลยครับ เพราะว่าเวลาที่เรากดปิดไอคอนไปปุ่มมันก็จะหายไปอยู่แล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้ ผมก็จะลากในส่วนของไอคอนสีเขียวมาไปไว้ที่กลาง map เลยนะ เสร็จแล้วเราก็กดกลับไปที่ตัวหน้าเกมนะครับ กดออกได้เลย เราลองกดที่ลูกกลิ้งนะครับ ตรงกลางดูว่าเคอร์เซอร์เมาส์มันจะหายไปไหมลองกดดูฮะซึ่งมันเลื่อนช้ามากเลยนะ อ๋อ ผมลืมปุ่มหนึ่งมานะครับ ให้เราเอาปุ่มในส่วนของเมาส์มาด้วยนะครับ เมื่อกี้ผมลืมเอามา มันก็เลยไม่หมุนให้นะ เนี่ยครับ กดรูปเมาส์มาด้วยนะ เอาไว้ตรงกลางนี่แหละครับ ไม่ต้องเลื่อนไปไหน ก็ยกนิดนึงแล้วกัน แล้วก็กดที่ไอคอนเหมือนเดิม ลองกดลูกกลิ้งที่เมาส์ดูครับนะครับ กดลูกกลิ้งที่เมาส์ดูก็จะหมุนได้ ในส่วนของตัวเมาส์นะครับ เราก็เอาไปไว้มุมไหนก็ได้นะครับ เอาไว้มุมนี้ดูนะครับ เราก็จะหมุนได้ เมาส์ของเราก็จะไปอยู่ที่แบบมุม เดี๋ยวผมจะลองไป test ดูนะครับ ว่ามันจะดีมากน้อยแค่ไหนในตอนนี้ ไปที่โหมดทั่วไปนะครับ กดคำว่าเริ่ม เห็นไหมครับ เวลาที่เรากดตรงกลางแล้วทิ้งไว้สักพักตัวเคอร์เซอร์เมาส์เรามันจะหายไปเองนะครับ นอกจากว่าเราจะกดตรงกลางให้เมาส์มันกลับมานะครับ มันก็จะกลับมาเป็นสีดำให้อีกครั้งหนึ่งนี่ผมได้กระโดดลงไปแล้วครับ กด F กระโดดลงไปนะครับ อันนี้ผมตั้งเผื่อๆไว้ ไม่คิดว่าจะโดนเฉยเลย เสียอย่างเดียวครับผมตั้งปุ่มยิงไม่ได้นะ มันไม่สามารถตั้งปุ่มยิงเมาส์ซ้ายขวาได้ หรือผมทำไม่เป็นก็ไม่รู้ ถ้าใครที่สามารถทำได้ก็บอกผมหน่อยแล้วกันนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ด้านล่างก็ได้ครับ เผื่อคนที่ผ่านไปผ่านมานะครับ ในส่วนของเพื่อนๆอาจจะเข้ามาดูอาจจะได้ความรู้นะครับ แชร์ช่วยกันนะครับ <laughs> สำหรับใครที่ต้องการจะใช้เมาส์คีย์บอร์ดเล่นนะ ไม่ถนัดเลยฮะ <laughs> ยิงแบบนี้ ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับ ยิงแบบนี้ การใช้งานก็จะประมาณนี้แหละครับผม ในส่วนของการยิงนั้นนะครับ ผมก็กด spacebar นะ ซูมก็จะเป็นอันนี้ ซูมก็จะกด V เอานะ <laughs> ไม่สามารถกดเมาส์ได้ ผมไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน เล็งแล้วก็กดเอาฮะ กระโดดก็กระโดด shift นะ ต้องเปลี่ยนแผนการเล่นแล้วกันนะ ต้องกินเห็ดนะครับ แล้วก็พอเราจะใช้เราก็กดมา ก็เล่นไปสักพักในส่วนของเมาส์มันเดี๋ยวมันก็จะหายไปเองนะ กด spacebar ครับ เสียงดังนิดนึง ซูมอะไม่โดนด้วย ยิงแต่บอทนะครับ <laughs> ยิงคนจริงๆน่าจะไม่ได้ สับสนระหว่างปุ่ม โดนกระทะเฉยเลย ศูนย์หมดนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของการใช้เมาส์และคีย์บอร์ดในแอปพลิเคชัน Mantis Mouse Pro นะครับ ก็ถ้าใช้ในส่วนของคลิกซ้ายขวาของเมาส์ได้นะก็จะมันกว่านี้นะผมตั้งเป็นคีย์บอร์ดเอานะในการยิง มันก็เลยจะดูแปลกๆนิดนึงนะสำหรับใครที่ใช้งานนานแล้วครับที่ใช้งานถนัดก็จะโอเคนะสำหรับใครที่มีเมาส์คีย์บอร์ดอยู่แล้วนะครับลองต่อดูนะครับหา hub ในส่วนของ hub USB นะครับแล้วก็แปลง OTG แบบ Type C หรือ Micro USB ก็ได้นะครับแล้วแต่รุ่นมือถือของท่านนะลองทำดูนะครับสามารถใช้งานได้อยู่ในส่วนของแอปพลิเคชันตัวนี้แนะนำเป็น Android 11 ขึ้นไปนะครับถ้าต่ำกว่านั้นจะไม่สามารถ Activate แบบ Wireless Debug ได้นะครับสำหรับการ Activate ในส่วนของแอปนี้นะครับจะมี 3 วิธีก็คือใช้ Wireless ในการ Activate นะครับใช้มือถือ 2 เครื่องในการ Activate แล้วก็มีใช้คอมในการ Activate นะครับซึ่งถ้ามือถือใครที่ต่ำกว่า 11 ลงไปนะครับ ก็จะใช้ในส่วนของมือถือ 2 เครื่องในการ Activate นะครับ แล้วก็ใช้ในส่วนของคอมในการ Activate นะครับ ซึ่งการทำนั้นจะต้องเปิดหลายอย่างนะ ไม่ค่อยสะดวกสบายเหมือน Android 11 ขึ้นไปนะครับ จะใช้แค่ Wireless Debug นะครับ เปิดแล้วก็ใส่โค้ดอย่างที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้นะครับ ก่อนที่จะเข้ามาเล่นเกมนี้ ก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของการใช้งานเมาส์คีย์บอร์ดกับแอป Mantis Mouse Pro นะครับ ดูภาพของเกมน่าจะสวยขึ้นนะ เดี๋ยววิดีโอนี้ผมต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะครับ หากมีคำพูดใดที่อาจจะฟังไม่เข้าหูนะครับ มีภาพที่ดูไม่เข้าตาต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วย อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยสำหรับวิดีโอนี้ลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ